พี่ฝนมาดูนี่สิ
มาดูอะไรงั้นเหรอ
พ่อค้าพ่อค้า
อ๋อนี่ไงที่พี่ฝนบอกว่ามีพ่อค้ามา
เมื่อคืนพี่เอกมาแล้วไม่เจอเขาเพิ่งมาเจอเนี่ย
นี่ไงก็พ่อค้าเนี่ยเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เขาขายอะไรมั่งเนี่ย
เขาขายดูท่าทางจะมีดอกไม้แล้วก็มีก้อนดินแล้วก็อะไรสักอย่างสีเหลืองๆน่ะ
พี่เอกไม่ได้อยากได้ของพวกนี้อ่ะ
เอาแล้วอยากได้อะไรอ่ะ
อยากได้อย่างอื่นที่มันดูดีกว่านี้แต่ไม่เป็นไรระหว่างเนี่ยฝนมันตกทำอะไรไม่ได้เลยพี่ฝน
ก็นี่ดีกว่าไหมอ่ะปลูกผักไหมน่ะ
เดี๋ยวกลับมาปลูกมาเร็วมาเร็ว
เอาแล้วนั่นจะไปไหนไม่บอกว่าจะไปด้วย
พี่เอกพกถังมาแล้ว
พกถังอ๋อรู้แล้วจะไปเก็บลาวาเหรอ
ถูกต้องเลยลาวาอยู่ตรงนี้แล้วจะไปเก็บตรงไหนอะเนี่ย
ก็นี่ไงตักมาเลยไม่ได้เหรอ
มันตักข้างล่างไม่ได้ต้องไปตักต้นตอของลาวา
ต้องไปตักข้างบนเหรอ
นี่รอฉันด้วยดิ
พวกเป๊กมาเร็วเข้าขึ้นบกมา
ฉันขึ้นไม่ได้อะอุ้มขึ้นไปหน่อย
มาเดี๋ยวฉันอุ้มนายเอง
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอข้างบนนะ ไปไหนแล้วเนี่ยพี่ฝน
นี่ไงอยู่ข้างบนแล้ว
อ้าวมาตอนไหนเนี่ย
ก็ตามขึ้นมา
นี่ลาวาลาวา
เจอแล้ว
เฮ้ยระวังระวังระวัง
ระวังมันจะไอ้นี่กลับมานะ
งั้นต้องเอากระป๋องตักตรงไหนเดีย
ตักตรงนั้นเลยไม่ได้เหรอ
น่าจะต้องตักตรงนี้นะใช่จริงด้วย
อ๋อนี่ไง
เห็นเปล่า
ตักได้แล้ว
เขาหายไปแล้วอ่ะ
อ้าว แล้วจะไม่มีแล้วเหรอ
ตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกกระป๋องหนึ่งก็ใช้ได้ต้องนานแล้ว
อ๋อ ก็ไม่สวยนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
อ๋อแล้วลาวาเข้ามาจากไหนอ่ะ
ลาวาน่าจะไหลออกมาจากข้างล่างอะนะแต่ว่ามีแค่บล็อกเดียวเองน่าเสียดายจังเลย มาเร็วพี่ฝน
กำลังตามไปงั้นเดี๋ยวหน้าบ้านเราก็ไม่มีลาวาออกมาแล้ว
มีลาวาอยู่2เส้นนะเก็บไว้เส้นหนึ่งก็ได้อุ๊ยจมน้ำ มาขึ้นเรือแล้วก็เอาลาวาไปใช้กันดีกว่า
กลับบ้านแล้วเหรอ
นั่นไงยังเหลืออยู่เห็นเปล่า
อ๋อเออยังมีอยู่
เอาละเดี๋ยวเราก็จะพายเรือไปทางนี้ แล้วก็กลับไปเอาลาวาไปใส่ในเตา คราวนี้ใช้สบายเลย
ใช้ได้ตลอดชีวิต
ไม่ถึงกับตลอดชีวิตแต่ว่านานจนลืมอ่ะ
นานจนลืมเลยเหรอ
ใช่จนลืมไปเลยว่าเราใส่ลาวาไว้
เอามาว่าเราทีนี้ก็สบายแล้ว
ต้องทำอะไรอีกนะ งั้นเดี๋ยวเอาผักมาปลูกดีกว่า
ก็บอกแล้วฝนตกแบบนี้เราจะต้องปลูกผัก
เอานี่ออกก่อนจะได้เอาไปทำเทียนแล้วก็เอาลาวาใส่เข้าไป
อ๋อแบบนี้สบายเหรอ
แล้วก็เอาไม่มีอะไรให้ลองเลยอ๋อเรามีแร่อยู่นี่นะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือทองแดง
แล้วจะได้ออกมาเป็นไรงั้นเหรอ
ก็ได้เป็นทองแดงที่เอาไปทำเป็นเส้นน่ะ
อ๋อ เอามาทำเป็นอะไรต่อได้อีก
น่าจะเอาไปทำสายไฟนะพี่เอกก็ยังไม่รู้เหมือนกันใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ทีนะว่าไอ้เจ้าทองแดงนี่จะเอาไปใช้ทำอะไรได้นะ จากนั้น เดี๋ยวพี่เอกก็จะทำการปลูกนี่ด้วยที่เหลือเนี่ยฟักทอง ปลูกตรงนี้แล้วกันนะ
ตรงนี้มีแหล่งน้ำอยู่พอดี
ใช่ฟักทองเขาต้องมีที่ให้เขาเกิดด้านข้างด้วยนะเราก็จะวางลงตรงนี้
พอไหมอ่ะ
6 อันพอดีเป๊ะเลย
เออใช้ได้เหรอ
แล้วก็มีอ้อยอยู่เนี่ยโตแล้วเก็บเลยทำไม
เก็บกินได้
ข้าวโตช้ากว่าอ้อยอีก
เอาพี่ฝนเพิ่งปลูกใหม่ไงเมื่อกี้เอาไปให้เขาเรียกว่าอะไรนะทำปุ๋ยเมื่อคลิปที่แล้วไง
โอ้ โอ้เสียดายข้าว
ไม่ต้องเสียดายก็เราก็ได้ปุ๋ยมาไงได้มันฝรั่งมาเพิ่ม
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
เอาอ้อยไปทำอะไรกินดีอะ
น้ำตาล
น้ำตาลมันกินเลยไม่ค่อยดีไง
เอาแล้วจะทำอะไรขนมปัง
ทำเค้กดีไหม
ขนมปังกับเค้กก็เหรอ
น้ำตาลทำเค้กเราต้องทำยังไงกันนะ
ต้องมีไข่ด้วยเปล่า
มีไข่ไข่ก็มีแล้ว
นั่นไงมีวิธีทำ
โอ้โหใช้นมเท่าไหร่เนี่ย3 กระป๋อง
แล้วเราจะเอากระป๋องมาจากไหน
หาเหล็กไง
เหล็กโอ้โหนี่ต้องไปเพิ่ม
งั้นทำอันนี้ดีกว่า
ทำอะไร พายฟักทองเจอแล้ว
พายฟักทอง เราใช้แค่ฟักทอง1 ลูกไข่แล้วก็น้ำตาลเอง ฟักทองครบแล้ว
ครบแล้ววัตถุดิบ
ฟักทองน้ำตาลแล้วก็ไข่
ได้แล้ว
ได้แล้วเดี๋ยวลองกินดูดีกว่า
มาแบ่งมั่ง
มันเป็นแบบกินคนเดียวเป็นชิ้นเดียวอ่ะ
โอ้โหไม่แบ่งอีกแล้ว
เดี๋ยวตรงนั้นพี่เอกเห็นฟักทองเยอะเดี๋ยวเราไปเก็บกันดีกว่า
เอาแล้วกินไปก่อนเหรอ
โหเลือดเต็มเลยนี่ไงเก็บเลยพี่ฝนเก็บเลยฟักทองฟักทอง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เพียบเลยเนี่ย เราปลูกไว้แล้ว6 อันเราเก็บไปเดี๋ยวเราไปทำพาย
แบบนี้ก็สบายเลย
เก็บให้หมดเลย เดี๋ยวเราปลูกไว้สักไร่หนึ่งดีไหม
ทำง่ายกว่าขนมเค้กอีกนะ
มันทำง่ายเราไม่ต้องใช้เหล็กแต่ว่าเอ๊ะ อยากลงไปสำรวจจังเลย
อยากจะบอกว่าข้างล่างมีเหล็กอีกนะ
มีเหรอ
มีก็คราวที่แล้วที่ลงไปข้างล่างไม่ถึงอ่ะ
พี่เอกอยากลงไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะพี่เอกเห็นมันเป็นลานกว้างอ่ะนะ
จะลงไปเลยเหรอ
ยังไม่ลงแต่ว่าไปสำรวจดู ตรงนั้นมันมืดนี่
ก็ใช่ไงมีเหล็กอีกฟากหนึ่งเนี่ยมีซอมบี้ด้วย
พี่ฝนระวังซอมบี้นะ เดี๋ยวพี่เอกลงไปช่วยรอแป๊บหนึ่ง
ตามมานะตามมา
กำลังตามไปช่วยรอก่อนใจเย็นๆอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่เป็นไรมีซอมบี้ตัวเดียว
ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
เอาเขาไหม้ไฟเลย
ไม่แล้วเรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อยแล้วลงมาได้เลย
กำลังลงไปเลือดลดเลย
แล้วกระโดดทำไมอะนะ
ลืม นึกว่า Roblox
ดูนี่ดิพี่ฝน
<laughs> เจอแล้ว
โอ้โหแร่เพียบเลยลงไปยังไงดีเนี่ย
แล้วค่อยๆลงไป
เอาดินต่อลงไปอะเหรอ
ใช่ค่อยๆลงไป
อ๋อเทียนไปเทียนไป โห ซอมบี้มากันเต็มเลยอะ
โอ้คราวนี้มาเยอะเลยฮะ
เยอะเกินไปตรงนี้มี4 ก้อนนะ ตรงนั้นก็มีอีกมีแร่อะไรด้วยนะ redstone โอ้โหเต็มไปหมดเลยอะ
มีอย่างเยอะนะเขาไหม้แล้วนะ
เขาไม่แค่ซอมบี้ดิแต่ว่า creeper ยังเดินสบายใจอยู่เลย
ค่อยๆต่อลงไป
เดี๋ยวพี่เอกต่อลงไปทางนี้มันมีทางอื่นลงง่ายๆกว่านี้ไหมอะ
ไม่มีแล้วหมดทางหรือไม่เราก็ต้องขุดลงไป
เฮ้ยตรงนั้นมีน้ำพี่ฝน
ใช่มีทั้งน้ำมีทั้งอะไรนะลาวา
งั้นเราก็ไปลงตรงน้ำกันดีกว่า
จะลงฝั่งนู้นเหรอ
ลองดูดิ
เอาไปก็ไป
ลงนั่งง่ายขึ้นก็ง่ายด้วยนะ โอ้เดี๋ยวก่อนลงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ฝน
ฮะทำไมเหรอ
อย่าเพิ่งลง
ไม่อ่ะ
มันอันตรายเรามีเทียนกันแค่คนละแท่งสองแท่ง นี่
มีไม้สติ๊กมาเหรอ
มีทำเพิ่มก่อน ต้องทำเพิ่มนี่
เพียบเหรอ
เอาไปสัก 14-15 อันก็น่าจะพอได้แล้วนะ
เยอะแยะนะพี่ฝนก็มีอยู่นะ
มีอยู่นิดเดียวพอที่ไหน มี2อันใช่ไหม นี่วางปักตรงนี้ไปก่อนเลย
มาเร็วเข้า
เดี๋ยวตรงนี้มันมืดเดี๋ยวเราขึ้นมาเราไม่เห็นเราก็โดน creeper ตูมตามนะครับ มีอยู่เท่าไหร่เนี่ย ได้มาอีก16โอเคพอ
พอไหม
น่าจะพอนะพี่ฝนนะ
เอามาเร็วๆกำลังลงไป
ลงดีๆนะ ไปทางไหนได้เนี่ย
ลงน้ำนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้เหรอ
ใช่มีซอมบี้อยู่ด้วย
โอ้จัดการได้แล้วใช้ได้เลยนะ ไปเลย ขุดอะไรเนี่ย
หาทางขึ้น
ขึ้นทำไมลงเลยเนี่ยลงเลย
ลงไปเลยเหรอ
ลงเลยลงได้เลย
ลงปื๊ดแล้วลงไปแล้ว
ฮึบ
ปื๊ด
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
มองไม่เห็นน่ะ
อยากจะบอกว่ามันสูงมาก
โอ้โหพี่ฝนเพื่อนมาต้อนรับกันเต็มเลย
ใช่
ทำไงดีอะ
บุ้ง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 
เดี๋ยวพี่เอกลงไปช่วยใจเย็น
บุ้ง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 
ฮึบโอ้โหเหล็กเพียบเลย
เห็นไหมเห็นไหมเยอะแยะเลย
เห็นโอ้ที่นี่เราได้ของเยอะแน่นอน
มาเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
พี่ฝนบูแล้วเรียบร้อย
อยู่ไหนยังอยู่เลยเนี่ย
นี่ไง <laughs> เอาละผ่าน
ผ่านแล้วโอ้โหข้างล่างมีทองคำแล้วก็มีเลสโตน ทำไงกันดีอะ
ต้องลงไปต่อ
งั้นเดี๋ยวลงไปปักเทียนก่อนแล้วค่อยขุดดีกว่า
ก็ลงทางปกติก็ได้แล้วเนี่ย
เฮ้อเหล็กโอ้ตรงนี้เหล็กเยอะเหล็กเยอะนี่เหล็กเยอะ โอ้ตรงนี้ก็มี <laughs> ดีใจ ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไงมาเอาเหล็กฟากนี้น่ะ
เอาไปปักไว้ให้ก่อนนะเดี๋ยวพี่เอกขุดก่อน
ใช่ปักแถวนี้ก่อนเหรอ
กำลังจะขุดเดี๋ยวก่อน
มี creeper ด้วยนะ
ขุด บูไปก่อนบูขุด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  ของเพียบเลย
มี creeper อยู่ฝั่งนี้น่ะ
ฝั่งไหนอ่ะ
นี่ไง
อย่าเพิ่งเข้าไปเดี๋ยวพี่เอกเข้าไปช่วย ขุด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 นี่หินอะไรทำไมมันเปราะจังเลยอ่ะ เนี่ยดังปึ๊ก
ได้ยัง
ปึ๊ก หน้าตาไม่เห็นเหมือนหินปกติเลยพี่ฝน มันสีดำๆแล้วก็เปราะๆด้วย
ได้ยังเนี่ย
ได้มา4ก้อนแล้วก็ตรงนั้นอีก4
ซอมบี้ข้างล่างเพียบเลยมาช่วยเร็วๆก็เยอะไงมาเยอะแยะเลยมีหลายคนมากมีหลายโตหรอ
มันทำไมเยอะอย่างนั้นน่ะ เหรอขอตรงนี้อีก4ก้อนนะ ระวังอะพี่ฝนอยู่ในน้ำไว้ไม่เป็นไรหรอก ขุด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 อ้าวกลับขึ้นมาทำไม
เรียบร้อยแล้วอ่ะ
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่เก่งวันนี้เก่ง
4 ตัวเนี่ยนะ
อ๋อนั่นแหละเหลือสอง
ตรงนี้ขุดไม่ได้ต้องเป็นที่ขุดแบบเป็นเหล็กอ่ะ
ที่ขุดเหล็กเหรอ
ใช่ถ้าเอานี้ไปขุดเขาจะแตกแล้วก็ไม่ได้ มาแล้ว พี่เอกได้ยินเสียงแปลกๆไง
ตรงนี้ก็มีเหล็กอีกนะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนี่1 2นั่นไงว่าแล้วโอ้โห
เนี่ยมาเพียบเลย
เขามาจากไหนกันเนี่ย
อยู่ในซอกดำๆตรงนั้นนะช่องว่างๆดำๆตรงนั้นนะเดี๋ยวก็ออกมาเดี๋ยวก็ออกมา
ไม่ใช่2นะแต่ว่าเป็น3ตัว5ตัวเนี่ยโอ้โห
ไม่ใช่เมื่อกี้พี่ฝนจัดการไปบ้างแล้วนะเดี๋ยวก็ออกมาใหม่อ่ะ
เหรอแสดงว่าน่าจะมีกรงสปานของเขาอยู่แถวนี้แน่นอน
ใช่ จริงเหรอ
ใช่แล้วจุดที่เขาเกิดเยอะๆ
ปักไฟอ่ะปักไฟ
ปักไฟก่อนปักไฟนี่
เออปักไฟเลย
ไม่มีอะไรนี่ ตรงนี้มีไหม เฮ้ยตรงนี้ก็มีเหล็กพี่ฝน
มีเยอะ
มีเหล็ก ตรงนี้ก็มีเฮ้อ
creeper creeper
ระวังระวัง อือฮืออือฮือเขาไม่รู้จะไปซ้ายไปขวาดิ
ตืมเลย
เรียบร้อย นั่น
skeleton ก็มา
พี่ฝนระวังนะเขาแอบเข้าในเงามืดไปแล้วเดี๋ยวเพกอ้อมก่อน ข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
นี่ซอมบี้ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอมา
ทำไมวันนี้มาอ๋อมีแครอทมาด้วยล่ะ
เออได้แครอทดีใจจังเลย
เฮ้ยอยู่ดีๆก็ได้แครอทเฉยเลย
ตีซอมบี้แล้วได้แครอท
โอ้เมื่อกี้เห็นอะไรบางอย่างนะ
โอ้ข้างหลังก็มาตัวนี้จะได้แครอทไหมเนี่ยนี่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 บูซอมบี้ได้แครอทดีใจดีใจ
ได้แครอทกับอะไรนะเมื่อกี้น่ะ
ฮะ ดูไม่ทันเดี๋ยวค่อยกลับไปดูพี่ฝนระวังระวัง นี่นี่เรามาสองคนเราไม่กลัว
อืมเออ
เราอุปกรณ์เราครบมือแล้วนี่แน่
ได้แล้ว
พี่เอกว่าเราน่าจะต้องทำเตาเผาขึ้นมาที่นี่แล้วนะ
เตาเผา
ใช่เตาเผา ทำเลยทำเลย
ทำเลยก็ได้
แล้วก็หลอมเลยนี่พี่เอกหลอมเสร็จแล้วพี่เอกจะทำที่ขุดเหล็กฮะ เอานะ
เรียบร้อย
รับรองเลยว่าคราวนี้พี่เอกขุดได้ทุกอย่างแล้ว ยังเหลือเหล็กอยู่อีกนี่เอาไปหลอมให้หมด พี่ฝนอยู่ไหน
อยู่นี่ไงก็อยู่ข้างๆนี่ไง
ตรงนี้มีเลสโตน มาขุดขุดขุด โอ้โห ดูดิ ขุดอย่างเร็วอ่ะ
ได้ไหม
ได้มาแล้วของใหม่
มีค้างคาวด้วย
ค้างคาวปล่อยเขาไปก่อนข้างบนมีทองคำด้วยพี่ฝน
มีทองต้องใช้ที่ขุดอะไรอ่ะ
ที่ขุดเหล็กนี่แหละขุดได้
แล้วเราจะเอาทองไปทำอะไร
เราเอาทองไปผสมกับแครอทกลายเป็นแครอททองคำหรือแอปเปิลทองคำก็ได้นะ
เอาไปให้คุณม้าเหรอ
ใช่แล้ว
จะว่าไปแถวนี้ก็มีม้านะเคยเห็นอยู่
มีเหรอ
เคยเห็นอยู่ไง
อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
จำไม่ได้แล้วว่าม้าเนี่ยอยู่ตรงไหนแต่มีแน่
เจอของ
ๆเจออะไรเนี่ยสีฟ้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาเขียน
ที่นี่เราเจอเยอะแฮะ
ว่าอะไรอะพี่เอกดูไม่ทันนะทุกคนโอ้เจอแร่เพียบเลยมารอบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่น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 
นู่นไหน
ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าใคร
ข้างหน้าน่ะมีอะไรบางอย่าง
ไหน
เห็นยัง
ไหนอะ
หายไปไหนแล้ว จมน้ำเหรอ
อ๋อเขาจะมีปลาหมึกใช่ไหมปลาหมึก เป็นปลาหมึกเรืองแสงอ่ะ ใช่เปล่า
ไม่รู้จักอ่ะ
อ้าวไม่รู้จัก <laughs> พี่เอกว่าเป็นปลาหมึกเรืองแสงแน่นอน
สีฟ้าฟ้าเมื่อกี้
ใช่แล้วปลาหมึกเรืองแสงโอ้ได้8อันเรากลับกันดีกว่าพี่ฝน
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วกลับแล้วเก็บของกลับไปให้หมดยกเว้นเทียนเราไว้นี่
แต่ว่ายังมีอีกนะ
เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยลงมาใหม่นี่เก็บไปด้วยอันสุดท้าย ไปขึ้นกันดีกว่า
ตกลงว่าจะกลับแล้วแต่ว่ายังมีอีกเยอะเลยนะ
ยังมีอีกเยอะเดี๋ยวค่อยมาคราวหน้าเดี๋ยวขุดเลสโตนอีกนิดนึงไปละ ไปเลยพี่ฝน
กลับขึ้นข้างบนเลยนะ
นี่เราว่ายขึ้นไปลิฟต์น้ำ
นี่ก็เจออีกแล้ว
ยังจะยิงจากข้างหลังดีเนี่ย ไปขึ้นเลยขึ้นเลยคราวนี้ขึ้นของจริง
พี่ฝนไปก่อนดีกว่า
ไปเลยไปเลยระวังข้างบนด้วยนะพี่เอกเห็นไอ้ตัวเนี้ยอะไรนะ creeper
ไปก่อนแล้วไม่รอแล้ว
พี่ฝนขึ้นดีๆ
จะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยจะหายใจออกไหม
หายใจเข้าก่อนก็ได้แล้วหายใจออกทีเดียว
หือปืดไปนะ
นั่นไง creeper ระวัง
ไปแล้วไปแล้วไม่รอแล้ว
เฮ้ยมันมาทางพี่เอก
เขาจะว่ายน้ำตามเราไปไหม
น่าจะว่ายขึ้นไม่เป็นนะมั้ง เราก็ไปกันดีกว่า
ไปแล้ว
เดี๋ยวก็ไปถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูของที่บ้านว่าเราได้อะไรมามั่งอะนะ
มันสูงมากเลยเนี่ย
พอดีเป๊ะ
หัวเกือบไป
ไปรีบกลับบ้านกันดีกว่า ไปเลย
ก็รออยู่เนี่ย
ไปเลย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 ไปเจอกันที่บ้านนะทุกคนนะ โอ้
ได้มาอย่างเยอะ
ได้มาเยอะมากเลยนะวันนี้เราได้แร่ที่เราต้องการมาด้วยนะมีทั้งทองคำมีทั้งเหล็กนะพี่ฝน
ถูกต้องเลยมีอะไรนะสีแดงๆแล้วก็สีฟ้าๆด้วย
มีเลสโตนสีฟ้านี่เรียกอะไรไม่รู้เพกจำไม่ได้แล้วที่สำคัญคือเพกได้แครอทมาแค่1อัน
ได้มาเฉยเหรอ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาปั๊มแครอทกันคราวหน้านะทุกคน
สำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บุยบุย